โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlearnGaming พบกับชายสยาม
พิกเซลครับ
แต่เราสับแปดครับ
อ้าว
เอ่อเนโรจ้า
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
<laughs> อีกคน อีกคน
ที ดี วาย สองศูนย์หนึ่งสองครับ
ที ดี วาย สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ก็วันนี้พวกเรามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ เอฟ ที บี เซิร์ฟเวอร์หนึ่ง แล้วก็เนื่องจากว่าเราไม่ได้ไปฉลองสงกรานต์ เราก็จะเล่นน้ำกันในนี้เลยนะครับ นี่สังเกตว่าเรามีรถปิกอัพหนึ่งคันนะครับ
<laughs>
<laughs> แล้วเราก็กำลังปีนรถปิกอัพอยู่ แล้วก็ถือปืนฉีดน้ำกัน
แหม่
เออ
ไม่
ตามนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราเล่นๆเนาะ เพราะว่าอันนี้ตัวนี้มันเป็น เอฟ ที บี ที่มีปืนที่เรียกว่าเป็น Chemical เนาะ Chemical ตัวนี้ครับ Chemical Thrower ปกติมันเป็นปืนที่ดูดสารเคมีแล้วก็ฉีดออกมาได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
เออ
ส่วนใหญ่ที่คอมแพค
ที่เป็นของเหลวนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะได้ อันนี้ก็เราดูดน้ำมาแล้วก็ฉีดน้ำเล่นกัน <laughs> ถามว่ามันมีผลอะไรไหม ไม่ครับ ไม่มี อันนี้ feeling ล้วนๆเลย อรรถรสล้วนๆ
<laughs>
<laughs> เอายังไงเราจะเปิดฉากกันยังไงดี เอาเอาเลยเหรอ สงกรานต์ <laughs> เอางี้เลยเหรอ เอาเลยเหรอ
เอาอย่าง
อย่างนี้ก็
เฮ้ยเก็บกล้องก่อนว่ากล้อง
ได้เหรอ
อย่าง
เปียก
แบบนี้
นี้ก็ได้
ว่านั่นน่ะ
ก็ได้เหรอ
เหรอ
<laughs> เดี๋ยวกล้องเสีย
เออกล้องเสียนะ
นะ
กระตุกด้วยบอกเลย
<laughs>
เอ้ย ไม่ใช่กระตุกสิ เขาเรียกว่าแหลกใช่ไหม
ใช่
เออ แหลมเลยครับอย่างนี้
ก็ถ้า
เอ้ย
บินยิงด้วยเอาสิ
อยากแสดงให้ดูว่าปืนนี้มันทำอะไรได้บ้าง
เฮ้ย น้ำหมดแล้ว เติมก่อน
เติมไม่ถูกถังนะครับ
เฮ้ย แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เป็นน้ำทั้งคู่ไหมเหรอ อ๋อ มีอันนึงไม่ใช่น้ำ
<laughs> เติมผิดถังมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนั้นมันไฟ
ได้ข่าวว่าเป็นปืนฉีดน้
เดี๋ยว
นี่ไงปืนฉีดน้ำนี่ ฉีดใส่
ำเนี่ยโอ้โห
น่า
ไป
<laughs> โอ้โห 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 โอ้โหอย่า
โอ้โห
อย่า โอ้ย โอ้ย
ฉีดน้ำดับกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวสง กรานต์สงกรานต์
อ้าวโทษทีเติมผิดถัง
เดี๋ยว
โอ้มีเอฟเฟกต์ด้วยขอบคุณตาเอฟครับ
แหม่
ดูดน้ำ ดูดน้ำ เฮ้ย
ทางนู้นเขาเล่นไฟกันนะ
เอาน้ำมาดิ เอาน้ำมาสิ เออ
ฉลองสงกรานต์แบบไม่เหมือนใครดีนะ
อุ๊ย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 
น้ำเอ็นเดอร์
อุ้ยอุ้ย
น้ำเอนเดอร์ครับ teleport มั่วๆ
นี่มันไม่ใช่สงกรานต์นี่มันน่าจะสงครามแล้วนะฮะ
เออ <laughs> ถ้าเป็นไฟนี่สงครามแล้ว
ใกล้แล้วแหละ
เฮ้ย อันนั้นคือสุ่มใช่ไหม
เว้ย
มันจะตกมาว่าไม่เห็นมันตกมา
เปล่ามันยิงไกลเกินที่มันจะตก
อ๋อ อุ้ย
<laughs>
อุ้ยไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่
อุ้ยวับได้
โอ๊ย
อยู่ในยางเลย อุ้ย ค้างเลยอ่ะ
โอ
เฮ้ย
้
โอ๊ยแหลก
เออ ค้างเลย
อ้าว
แนว
อุ้ย
<laughs>
โอ้ย ค้างรัวๆ เหลือสองหัวใจแล้ว อ๋อ มันจะมีแบบเติมน้ำแล้วก็เก็บน้ำลงไปใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าคลิกอีกทีหนึ่งมันจะเก็บน้ำลงไป
โอ้
อ๋อ เราก็นึกว่าบางที เอ๊ะ ทำไมสูบน้ำแล้วน้ำไม่เข้า ปรากฏว่าต้องรอดีเลย์ก่อน มาถึงน้ำเข้า แล้วก็เผลอคลิกไปอีกรอบนึงน้ำก็เข้า เอ่อ เก็บลงไปแล้ว ไอคนใช้ปืนไฟมันขี้โกงมาก ทำไมเรายิงแล้วไม่มี particle ออก อ๋อ มันค้าง <laughs> มันค้าง
มันค้าง
ค้างแบบสุดยอดมาก
<laughs>
เราว่าพอยิ่งหลายคนด้วยปะ
โอ้โห ไม่รู้เหมือนกัน
ยิงไหนคนมันจะแหลก
แอดมินเขาอาจกำลังสงสัยอยู่ก็ได้ว่าแบบอะไรทำให้เซิร์ฟ
อ๋อ
lag ขนาดนี้
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวโดนแบนยกตี้เนี่ย
ตั้งใจฉีด ฉีดพร้อมกัน <laughs> นี่เติมไม่ได้จริงๆนะ หรือมันดีเลยออได้แล้ว โอ้
นี่เรามีมาสคอตชายสยามด้วย
ไหน
<laughs> อยู่บนหัว
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
<laughs>
ใครก็ไม่รู้เหอะ
เออแล้วเนี่ยฉีดฉีดใส่คอมแล้วมันก็แบบเดี๋ยวคอมพังอะไรแบบนี้
อ๋อ นี่มีคอมอยู่บนหัวด้วย
อ๋อเด็กคอมนะฮะ
อันนี้มาโปรโมท
พกพาไปได้ทุกที่นะ
เด็กคอม
โปรโมทอะไรหรือเปล่าเนี่ยเด็กคอมเนี่ย
<laughs>
<laughs> อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เฮ้ยนี่ต้อยส่งให้เรานะเนี่ยไม่ต่อเหรอ
อะไร story story เนี่ย
เออนี่ส่งให้เรานะ
อืม เหลือตบอย่างเดียว อันนี้มีเพชร นี่มัน The Sims
ทอดดี้เดอะซิม
ทอดดี้ The Sims
หมด
เฮ้ย เออ แต่ว่าเราก็เอาน้ำไปฉีด Enderman ได้ป่ะ Enderman ก็จะหนีป่ะ
มีอย่างอื่นไหม
ได้ได้
อ๋อ แล้วน้ำดับไฟได้ป่ะ
ได้
ได้ครับ
อ๋อ
โหเจ๋งอ่ะ
เยี่ยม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 
เฮ้ยเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะเราเห็นมีสายไฟอะไรสักอย่างเลย
อ๋อ อันนี้เหรอ
มาเอาโบราณน้ำมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
สู้
มันจะช็อตไหม
โบราณน้ำมาสู้
<laughs> มันจะช็อตไหม
เออช็อตเปล่า
โอ้โห
อันนี้มันข้างบนนี้ที่เห็นข้างบนนี้
นู่นนู่น
ดับเพลิงไหม
สปอต สปอตไลท์นะครับ สปอตไลท์ กลางคืนจะสว่างมากๆเลย
ชายสยาม
ฮะ
เอาวรน้ำมาสู้แล้ว
อะไร เฮ้ยบัวแล้วนะ เฮ้ย
บนรดน้ำ enchant ด้วยนะ
เอ้ย
โอ้ รดน้ำเลยอย่างนี้
มีดอกไม้ขึ้นด้วยอ่ะมีดอกไม้ขึ้นด้วย
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย อ๋อ บัวรดน้ำนะครับ แล้วเราต้องเปิดเพลงติ๊ดติ๊ดด้วยป่ะเนี่ย ผมต้องหา sound effect ไอเพลงประกอบติ๊ดติ๊ดมาเปิดป่ะ
<laughs>
ในในวิดีโอ จะได้เหมือน
<laughs> รู้สึกทุกคนจะชอบการฉีด <laughs> สปอตไลท์
ฉีดบ้านนะฮะ
ถล่มบ้านเฮ้ยมันน่าทำไอเกมแบบยิงใครโดนยิงโดนเป้าหมายอะไรเงี้ยนะ เหมือนแบบตอนที่ไปสวนสนุกแล้วมันจะมีให้ยิงยิงน้ำเข้ารูอ่ะ แล้วก็ถ้าแบบถ้าเข้าได้ก็แบบมันจะร้องอ่ะ
โอ้
แล้วเราก็ได้คะแนนได้ของรางวัลอะ
อ๋อ
ทำสาวน้อยตกน้ำไหม
เพนบอล
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเห็นคน
อันนั้นปลาสโนว์บอลก็ได้
เราเห็นคนกำลังจะเล่นอะไรสักอย่างอ้าย
น้ำหมดเร็วอ่ะ น่าจะอัปเกรดได้เนาะ
เปลือง น้ำอ่ะ
Infinity Enchant Infinity อะไรเงี้ย
เอ้ยนี่อัปเกรดมาแล้วนะ
โอ้ยทำไมมันช้าอย่างนี้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
<laughs> น้ำผึ้ง
<laughs> อ๋อถึงว่าเหนียวเลยเนี่ย
น้ำผึ้ง
เดินช้าเลยเนี่ยเหนียวเลย
ทำไมเอาน้ำผึ้ง มาสาดเล่นกันแบบนี้
โอ้โห เปลืองอ่ะ เปลืองมาก โอ้โห นะครับ นี่รถ อยากรู้ว่าใครทำรถอะอยากรู้จริง
แหม่
ๆ เฮ้ย น้ำหมดเป็นไปได้เหรอ <laughs> ทางนี้น้ำหมดแล้วครับ ขับรถกลับบ้านเติมน้ำให้ด้วยครับ
<laughs>
เติมแล้วครับ
ไหนไหน
นี่เดี๋ยวถ้าถังนี้น้ำไม่หมดนะ
ทางไหนอ๋อ
คือจะเล่น
ต้องเล่น
มันมัน
จนกว่าน้ำจะหมด
จนถังนี้หมดนะ
เออ
ลงไปตัดสายง่ายกว่า
<laughs>
<laughs> อันนี้คือสูบน้ำขึ้นมาใช่ไหม
แอบลงไปดูได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ได้
โอ้โห ขุดกันอย่างนี้เลยครับ อ๋อ Ender Tank
<laughs>
หมดก็แย่แล้ว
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 น้ำเขียวน้ำเขียว
เฮ้ย
โอ้ยน้ำเขียว
เดี๋ยวน้ำเขียวนี่สีคุ้นๆ
น้ำ อี เอ็ม เปล่า
<laughs>
<laughs> อันนั้นอะไร Essence
เอเซน
ป่ะ เออ Essence
ไอสี
นี่
อืม
ส้มนี้อย่ามาเล่นนะสัน
นี่นี่ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีน้ำแร่ด้วยนะ
ไหน
ฮะ
นี่
น้ำแร่เหรอ
เราเป็นคนรักสุขภาพไหนไหนน้ำแร่
นี่
นี่นี่นี่เดี๋ยวดูตรงนี้ตรง
เอาน้ำแร่มาสาดเล่น
สาดสาดไปแล้ว
นี้ตรงนี้มาทางนี้
เดี๋ยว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 น้ำแร่แร่แบบแร่เหล็กแร่อะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> เออแร่แบบไหนวะ
เออแร่แบบไหน
เทเทเทแล้วให้ให้ลงไปแช่
เดี๋ยวเทแล้วนะแล้วเดี๋ยวลงไปนะ เอาลงไปลงไปลงไป
อ้าว เนี่ยเหรอน้ำอ๋ออาบน้ำแร่อ่า
อ่า
ได้แค่นั้นแหละ
อุ้ย
อาบน้ำแร่แช่น้ำนม
<laughs> รู้สึกไม่คุ้ม
ไม่คุ้มกับ เอ้ยแต่เราลงหลายคนน้ำมันก็ไอ้นี่ไงเราเวลาเราลงใช่ป่ะมันก็น้ำก็กระชอกออกหมดแล้วไง
อ๋อ
เออ
บอกแล้วให้ลงทีละคน
นั่นดิ ลงไปปุ๊บมันก็ยูเลกาไง น้ำมันก็กระกระชอกออกหมด
<laughs>
โอ๊ย
เอ้ยทำไมมันสโลว์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเหนียวอีกแล้ว
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
พวกนี้นี่
เปลืองของเสียของกันจริง
เออเลี้ยงผึ้งมันเสียเวลารู้เปล่า
ๆเออกว่าผึ้งจะได้น้ำผึ้ง มาแต่ละหยดนี่
อืม
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อะไรเนี่ย
แต่ไอคนพูดนี่ไม่ได้ทำหรอกนะ <laughs> คนพูดไม่ได้เลี้ยงผึ้งเองหรอกนะ
<laughs>
เขาเลี้ยงกันเองนี่แหละ <laughs> เราเข้ามาผ่านเขา
อ่ะ มันพืชอ่ะชายสยามทอดได้แล้ว
เขาเลี้ยงกันเอง น้ำมันพืช
<laughs>
ฮะ
แล้วถ้าจุดไฟแล้วมันจะติดไหมอะ
ไม่ติด
เฮ้ย
ถ้าจุดไฟติดต้องถังนี้
<laughs> ถังลาวานี่ไง
<laughs>
อ๋อไบโอดีเซลไบโอดีเซลน้ำมัน
ถังนี้
แหมแหมแหม
แมวแมวแมว
<laughs> โอเค ก็ฉลองกันเล่นๆสงกรานต์นะครับแล้วก็ฉีดน้ำกันในโลกเสมือน
ไปแช่น้ำกันเถอะ
เออไปแช่น้ำกัน เหมือนยืนฉี่เลยทอนนี่ <laughs> ลองลองหันหลังดิหันหลัง หันหันไปทางข้างท้ายรถอ่ะ หันไปฝั่งนู้นแล้วก็ฉี่ <laughs> เหมือนยืนฉี่ เออ
หมด
หมดแล้วนะครับ ป่าแช่น้ำแล้วเราเติมน้ำจากไหนอุ้ย
เฮ้ยฝนตก
ฝนตก
โอ้โหข้างบน เขาเล่นสงกรานต์กับเราเฮ้ย
แป๊บ
<laughs>
เฮ้ย <laughs> อย่าทำอะไรให้ผมตกใจเล่นดิ
เปล่า
เฮ้ย
ไปแช่สปาไหมฮะ
เฮ้ย
ฮะส
เรามีสปาด้วยนะ
ปา
ไหนสปา
อ๋อมีมีพาพา
โอ้โหไม่ใช่เล่น
มีมีมี
พาไปทัวร์
ไหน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 ไม่ใช่เล่น
ทางนี้ทางนี้ฮะ
ไปไปไป
เล่น ต้องตามไปดูครับแบบนี้
ไม่ใช่เล่น
ๆทอดดี้ไม่ได้มาเล่นๆนะ
ณจุดนี้นะครับ เราจะฉีดน้ำให้หมดเลย ให้เละไปเลย
เรามีสายไฟด้วยครับไฟบ้านเรามีไฟเข้าแล้ว
เอาไปรดน้ำต้นไม้ เฮ้ยมีสายไฟด้วยอ่ะ
เออเนาะนี่โอ้โหเอาทำไมไม่ทำลงดินล่ะครับ
เออดีอ่ะเนาะ
ๆแม่
<laughs> ทำลงดินสิครับ คือถ้าของจริงทำลงดินจะยิ่งสวย แต่ถ้าเกิดว่าใน Minecraft ต้องทำขึ้นมาจะได้รู้ว่าเราทำนะ
โอ้ my god
โอ้ยขี้เกียจเดินนะเหนื่อยแล้วว่านั่งกระเช้าได้ไหม
เอ๊ะ ทำไมได้ยินเสียง
ลงได้จริงฮะ
อ๋อเฮ้ยนี่บ่อน้ำพุเหรอน้ำพุร้อนเหรอ
บ่อน้ำแร่
ติดเอฟเฟกต์ด้วย
เฮ้ย จริงป่ะเฮ้ยโอ้โหได้เอฟเฟกต์ดีมากเลยอะ
อ่า สุดยอดไปเลย
อย่างนี้ความเหนื่อยแล้วก็จะฟื้นป่ะแล้วไปขุดแร่ต่อ
วาร์ปวอร์ด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเหมือนกับโดนดูดอะน้ำวนเหรอเอาเอาดูดน้ำลงไปเหรอ
มันจะเติมใหม่ครับผม
อ๋อ
โอ้ยลืมขุด
เห็นรู้สึกเหมือนแบบ
สุดยอดอ่ะ
ค่าเครื่องขุดแร่ออก
อย่างนี้ถ้าขาเราไปติดอยู่ในท่อดูดน้ำอะ
<laughs>
โอ้ my god